วิธีการแปลงข้อสอบก่อนนำเข้า Question Bank ใน e-learning ครับ ปกติแล้วข้อสอบของ อาจารย์ทุกท่านที่จะสอบนักเรียนเนี่ยจะอยู่ในรูปไฟล์ Word ใช่ไหมครับ เราต้องแปลงจากไฟล์ Word เนี่ยให้เป็นไฟล์เอกสารข้อความแบบนี้ก่อน แบบนี้ครับ แบบนี้เอกสารข้อความ สามารถเข้าไปสร้างแล้วก็จะเห็นเป็นเอกสารข้อความได้ คลิกเข้าไปก็สามารถเป็นข้อความนี้ได้นะครับ ทีนี้ผมจะทำให้ดูครับ สมมติว่านี่คือข้อสอบตั้งรับ ผมจะยกตัวอย่างสัก4ข้อนะครับ นี่คือข้อสอบ แบบนี้นะครับ วิธีการง่ายๆนะก็คือมี2อย่าง2ทางก็คือทางแรกคือแก้นี้เลย แก้ให้เป็นรูปแบบของไอเคน เดี๋ยวจะบอกทีว่าคือยังไงนะครับ แก้ตรงนี้เลยแล้วก็ค่อยก๊อปทั้งหมดนี้ที่แก้แล้วเนี่ยเอาไปลงในไฟล์เอกสารข้อความ หรือจะก๊อปไปเลยทั้งหมดนี้แล้วค่อยไปแก้ในไฟล์เอกสารข้อความก็ได้นะครับ ผมทำวิธีที่2ก็คือก๊อปไปนะครับ เอาแค่4ข้อ สมมุติ4ข้อนี้นะครับ ก๊อปไปนะครับ เสร็จแล้วก็ เข้าไปที่ไฟล์เอกสาร ข้อความ ผมอาจจะตั้งใหม่ก็ได้เนาะ ตั้งใหม่อย่างนี้เนาะ ตั้งใหม่อย่างนี้ได้ หรือผมทำไปแล้วคืออันนี้ นี่คือไฟล์เอกสารข้อความนะครับ ผมให้ดูตัวอย่าง ผมจะทำให้ดู2อันเลยจะได้เห็นชัดเจน โอเค อันนี้อยู่ด้านซ้ายนี่อยู่ด้านขวาเห็นไหมครับ นี่นะฮะ เราเห็นเนาะ นี่นะครับ มีข้อ1เหมือนกันเนาะเนี่ยลักษณะของการรบด้วยวิธีรับคือข้อใด ลักษณะของการรบด้วยวิธีรับคือข้อใด ข้อ1ถึงข้อ4ที่ผมเอามาแค่4ข้อเหมือนกันเลยนะครับนี่ข้อ1นี่ข้อ2นี่ข้อ3นี่ข้อ4สังเกตนะครับกขคงแปลงเป็น A A ใหญ่นะครับ ตัวใหญ่นะครับ A จุด B จุด C จุด D จุด A B C นั่นเอง แล้วก็คำตอบที่ถูกต้องเราต้องลงไปเลย โดยมี แบบฟอร์มว่า answer แล้วก็ colon แล้วก็ A นะครับ เห็นไหมครับ A ตัวใหญ่นะครับ อันนี้หมายความว่า ข้อ A คือข้อถูก ผมสมมติเฉยๆนะ ผมไม่ได้ตรวจสอบข้อมูลนะ แค่ยกอย่างให้ฟัง สมมุติว่า A คือข้อที่ถูกต้องก็ลงไปเลยนะครับ ข้อ 2 ข้อใดกล่าวถึงระดับของการต้านทานในการรบ ด้วยวิธีรับได้ถูกต้อง ข้อ 2 อันนี้ก็เหมือนกัน ข้อ 2 ข้อเดียวกัน อันนี้ก็แปลงแล้วเป็น A B C D เหมือนกัน ข้อ 3 สังเกตนะครับ ข้อ 3 เนี่ยก็อยู่นี้ ตามด้วยขอบรรทัดเดียวกัน ในแบบฟอร์มที่แปลงนะครับ ต้องให้ A B C D เรียงคนละ บรรทัดกันนะครับ นี่คือแบบฟอร์มนะครับ แล้วก็ answer ตามท้ายแบบนี้ ข้อ 4 ก็เหมือนกัน เห็นไหม ส่วนการเว้นบรรทัดเนี่ยสามารถทำได้นะครับ เพื่อเห็นชัดเจนมากขึ้น สามารถแยกได้ สมมติที่ 4 ข้อนี้นะครับ ที่ทำถ้าคำถามใน Word มันยาวมากนะครับ มันยาวมาก บางข้อก็จะมี 2 บรรทัด โดยการเคาะลงมาเป็น 2 บรรทัดใช่ไหม แต่พอมาอยู่ในนี้นะครับ ต้องปรับให้เป็นบรรทัดเดียวกันทั้งหมดนะครับ อันนี้บังเอิญว่าข้อคำถามมันสั้นมันก็เลยเห็นใกล้ๆถ้าเกิดบางคำถามมันยาวมากเลย ใน Word จะเป็น2 3บรรทัด แต่ในนี้ต้องเป็นบรรทัดเดียวนะครับ นี่คือแบบฟอร์มของมันนะครับ เสร็จแล้วเราเซฟไปครับ เซฟอันนี้นะครับ บันทึกเรียบร้อยอันนี้นะครับ เดี๋ยวผมก็จะนำเข้าให้ดูเหมือนที่เคยทำให้ดูแล้วนะครับ นี่คือไฟล์เมื่อกี้นะครับ ที่เซฟเมื่อกี้นะครับ จากนั้นเรามาที่ ในไฟล์ e-learning ของเรา วิชาที่เราสอน เข้ามาที่ question bank ครับ แล้วก็มาที่ประเภทครับ ผมเตรียมโฟลเดอร์นี้ไว้แล้ว วิธีการสร้างก็แนะนำไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับ ในไฟล์ก่อนหน้านี้ ในคลิปก่อนหน้านี้ให้ไปดูได้นะครับ เข้ามาที่ข้อสอบตัวอย่างตัวอย่างข้อสอบ ตอนนี้ยังศูนย์ข้ออยู่ยังไม่มีข้อสอบเลยนะครับ เรานำเข้าเห็นไหมฮะคลิกนำเข้าครับ จากนั้นคลิกที่ไอคอนครับ แล้วก็ทำได้สองทางก็คือ choose file ก็ได้ ถ้ากดตรงนี้เข้าไปก็ choose file หรือลากเข้ามาก็ได้ ผมใช้วิธีการลากง่ายๆสุดเลย ผมก็มาที่ตรงนี้นะครับเสร็จแล้วก็ย่นหน้าต่างนิดนึงนะครับ แล้วก็นี้ผมก็ดึงลากมาเลย ลากมาวางแบบนี้ครับแล้วก็กดนำเข้า ข้อสอบ 4 ข้อเรียบร้อยเห็นไหมครับมาแล้วกดขั้นต่อไป ข้อสอบมาเรียบร้อยแล้ว ทีนี้เราเข้าไปดูนิดนึงครับ เข้าไปตรวจสอบ แสดงตัวอย่างข้อ1เห็นไหมครับ มาเรียบร้อยแล้ว สังเกตว่ามันเป็น A B C D ถูกไหมครับ A B C D ตรงนี้เป็นแบบฟอร์มเหมือนกัน เราสามารถที่จะเอาออกได้นะครับออกได้ หรือจะไม่ออกก็ได้นะครับ ผมยกอย่างว่าวิธีการออกมาที่แก้ไข คลิกเข้าไป ไปที่แก้ไขคำถามครับ จากนั้นก็เลื่อนลงมาครับ เห็นตรงนี้ไหมครับจำนวนตัวเลือกมันคือ A B C D เนี่ยเห็นอันนี้มันสลับตำแหน่งให้เราให้ตัวเลือกให้ด้วยนะครับ ไม่ต้องห่วงว่า A B C D จะซ้ำนะครับ ไม่ซ้ำเลยนะครับ เนี่ยเราสามารถให้เป็นอะไรได้ เป็น A B C D 1 2 3 ได้4ได้หมด ไม่มีกขคงอ เราเอาเป็น no numbering เลยนะครับ ตรงนี้เสร็จแล้วเรียบร้อย ที่เหลือปล่อยไว้ แล้วก็เปลี่ยนแปลง เดี๋ยวเข้าไปดูทีว่ามันยังคงมี A B C D ไหม ไม่มีแล้วเห็นไหมฮะมันก็จะเป็น bullet อย่างนี้ ตรงนี้ ทุกๆข้อตัวเลือกนะครับ จะมีการสลับตัวเลือกทุกๆ ครั้งไม่มีการซ้ำเพราะฉะนั้นนักเรียนทำข้อสอบก็จะไม่ตรงกันต่อให้มีข้อสอบข้อเดียวกันมา มันก็จะเป็นกขคงคนละตัวกันสลับกันนะครับ นี่คือวิธีการแปลงข้อสอบนะครับ แปลงข้อสอบจากไฟล์ Word ก่อนจะมาเข้า Question Bank เนี่ยต้องแปลงเป็นเอกสารข้อมูลเอกสารข้อความก่อนนะครับ ถึงจะนำเข้าได้นะครับ นี่คือตัวอย่างครับ ลองไปทำดูนะครับ